ซูแนว
สวัสดีค่ะพบกับเราอีกแล้วนะคะที่ช่องแคมป์ละมุนเที่ยวละไม
เย
อ้ยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ไหนหรอ
สระบุรี
นี่นะคะเราอยู่กันที่ไร่ภูนับดาวนะคะ
ใช่เป็นสถานที่ยอดฮิต
สถานที่ เออยอดฮิตเลย
เราก็เลยแบบอยากจะมาดูซะหน่อยว่า
อืม
ที่เขาบอกว่าดีอ่ะ มันเป็นยังไง
อืมใช่แค่ขนของก็เหนื่อยแล้วจ้ะ
ใช่
<laughs> บอกเลย
<laughs> โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวไปกางเต็นท์ก่อนดีกว่า
โอเคค่ะ ที่เขาใหญ่มากจริงๆเนาะ
ใช่ อันนี้เรียกว่า
อันนี้ดาวนมอะไรอะ
ดาว
ดาวหมีใหญ่ ดาวหมีใหญ่
นมวะซาน
<laughs> มองไม่เห็น
มองยังไงว่าดาวนม ดาวหมีใหญ่
วันนี้วันเสาร์นะทุกคน คนเยอะมาก
เยอะมาก
ลานจอดรถเขาจอดได้ห้าร้อยคันน่ะ ใหญ่ขนาดไหนอะ
แต่คือมองวิวคือดีมากอะ
อืม
เห็นเขาอะ มองไกลอะเนาะเราชอบวิวแบบมองไกล ค่ะทุกคนตรงนี้นะคะก็คือเป็นเวทีที่จะมีแบบเครื่องเสียงเนาะตอนเย็นอะพี่อุ๋ย
ใช่ ใช่ดนตรีสดนี่ตรงนี้ของ
ใช่ ตรงนู้นก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ด้านนู้น
ห้องน้ำฮารูฮาลามาก
ยังไม่ได้เข้านะอยากไปลองเหมือนกัน
ยังไม่เข้าปวดฉี่
แล้วส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นร้านคาเฟ่
<laughs> อ่าคาเฟ่
ร้านอาหาร
นี่คาเฟ่
ใช่
นอกนั้นเป็นลานหมดเลยนู่นมีสองฝั่งเนาะ
ใช่
แล้วเขาก็ จะให้รถเข้ามาขนของเอาของลงได้ชั่วหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
อุ้ย
เดี๋ยวเราพาไปดูมินิมาร์ทดีกว่า
โอเค
ค่ะ
โห
มีขายหมดเลยอ่ะพี่อุ๋ย
เออดูดิทุกคน
พี่อุ๋ยอยากเขามีอะไรสารภาพ เขาลืมมะนาว
อ่ะซื้อมะนาวไม่มีตังค์
โอน
มะนาวมีผักสดเนี่ย
นี่มีผักอ่ะ
ผักเขาปลูกเอง
ตรงนี้เราไม่ซื้อมาดีกว่า ในส่วนฝั่งนี้ก็จะมี
เออเครื่องดื่มก็มี
เครื่องดื่มจุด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 
รีเจนซี่แบรนด์ละห้าร้อยห้าสิบ ของสด
มีของสด
โอ้โหนี่ มาซื้อที่ได้หมดเลยนะทุกคน
เออ ที่ว่ารองเท้าขาดค่ะได้ข่าว
<laughs> มียันรองเท้าแตะเนาะสกอตไบรท์เอามาไหม
เอามาค่ะ
นู่น เราเห็นเราเห็นของเรากลางกันอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ ไปดูอย่างอื่นกัน
โอ้ไม่ต้องซื้ออะไรมาเลยพี่อุ๋ย
โอ้โห ไม่ต้องซื้ออะไรมาจริงๆเนาะ
มียันปลั๊กอ่ะ
<laughs> เชือกปลั๊กตะกุงตะเกียง
มีไฟ
นี่ถ้วยจาน
มีหมอน
มีหมดเลย หมอนก็มี
อุ้ยเธอเลิศเนาะ
ขนมขนมน้ำเนิ้ม มีเก้าอี้ก็มา <laughs> เสื่อก็มี
เอาไหมคะ ไข่ก็มี
ทุกคน
นี่ดูฝั่งนี้ ผ้าขนหนูมีด้วย
ผ้าห่มก็มี ผ้าผ้าขนหนู
เต็นท์ปะน่ะ
เต็นท์
อ๋อไม่ใช่เต็นท์ค่ะนี่
อะไรไม่รู้ โอ้ นี่
ของโฟ
ทุกคนไม่ต้องซื้ออะไรมาเลยจริงๆนะ
เราแบบ พาดูให้ทั่วๆดีกว่า เพราะว่าเพื่อนๆเขาจะได้เห็นว่ามีอะไรบ้างที่นี่
เออ ใช่ที่นี่มีอะไรบ้าง
น้ำจิ้มมะแจ่วมะขามก็มี น้ำจิ้มซีฟู้ดอีก
โห
โอ้เยอะมาก พี่อุ๋ยอยากกินอ่ะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาซื้อไปยังไม่ได้กางเต็นท์เลย โซดงโซดามีหมดเลยนะทุกคนดูดิ
ใช่
เครื่องดงเครื่องดื่มมีหมด
อันนี้โซนขนมค่ะ
คือแบบ เซเว่นเล็กๆเลยอ่ะ
อันนี้โซนขนม ไม่เล็ก
โห
ไม่เล็กนะวิ
อ๋อ ขนมมีในส่วนเครื่องดื่ม อือหือ คนไม่ต้องหอมมานะ อ่ะราคาก็ดูเอาเองนะคะเทียบกับข้างนอก
โอ้โหครบจริงๆอ่ะ
อืม
เนี่ยสิ่งที่เราลืมตลอด
อืม เดี๋ยวค่อยมาซื้อไปกางเต็นท์ก่อนไปะเราพามาดูเกาะเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
โอเค
อันนี้เป็นส่วนของ อ่าขายอาหารเนาะ
ใช่ค่ะ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะคะ
ขอดูหน่อยได้ไหมคะเปิดดูเลย
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
อ่า
อ๋อ อันนี้ไก่ผัดถั่วงอก
ไก่ผัดถั่วงอกเป็นข้าวราดแกงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
ขออนุญาตนะคะ
โอ้หมูกรอบน่ากินอ่ะ อันนั้นเป็นอันนั้นไข่ดาวอ่ะ
อันนั้นเป็นไข่ดาว
อันนี้เปิดถึงกี่โมงคะ
อ๋อ
ขายไปเรื่อยๆอ๋อโอเค คือไม่รู้ที่นี่ว่ามีอาหารขายด้วย
พร้อมเลยอ่ะ
คือใช่ใครไม่ทำอาหารก็มา
ใช่ มาซื้อทานที่นี่ได้นะคะอยู่
สั่งซื้อตรงนี้ได้เนอะตรงมินิมาร์ทนะคะมีพี่เขาขายอยู่
ใช่อยู่ตรงมินิมาร์ทเลย ดูวิวด้วย
มีที่นั่งกินด้วยนี่ นี่นะ นี่ลานของเรา
ผู้ชายคนนั้นเขากางเสร็จแล้วหรือยังอ่ะ
วิวสวยมากทุกคน ดูดิ
วันนี้เธอดีมากดีเลิศ ผู้ชายคนนั้น <laughs> วันนี้เรามีสมาชิกมาเพิ่ม
ใช่ เรามีเพื่อน ตาม ใครก็อยากมากับเราเนาะ
แน่นะวิ ไปเหอะไปกางเต็นท์เหอะพี่หวี
ปะปะ ตอนนี้เรากางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะคะ ลมดีมาก แดดก็ร้อนด้วยเช่นกัน วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ ดูสิอันเนี้ยเต็นท์ของทาง อ่าลานนะคะให้เช่าได้ สมาชิกกำลังทยอยเข้ามากันเรื่อยๆ ลานเนี้ยบอกเลยว่าอุปกรณ์เยอะๆขนเหนื่อยจริง เพราะลานมันใหญ่มาก
ครั้งแรกอะเราจะไม่อยู่ใช่ไหมมีครั้งต่อไปถ้าเกิดมา อืม
ชูแวง อ่าตอนนี้เรากางเต็นท์กันเสร็จแล้วจัดของเรียบร้อยแล้ว บ่ายโมงกว่าแล้วเนาะ ครัวเริ่มเปิดแล้วแม่ครัวทำอะไรกินกัน
ส้มตำ
เย้วันนี้เราไม่ได้มากันสองคนนะเรามีโด่งว่านว่านแล้วก็โด่งโด่งแล้วก็ว่าน
เยอะเลย
อุ้ยแล้วก็แนนแนนแล้วก็อุ้ย
เออแนนแล้วก็อุ๋ยอุ๋ยแล้วก็แนนเนาะอืมไอ้ไปตำอะไรตรงนั้นล่ะ ดูดิไม่กลัวกระติกแตกเลยอะ
อืม
เป็นรอย
ตามพื้นแล้วแหละอย่างนั้นอะ
เออ ดูสิโอ้โห ครัวเราวิวดีมาก ส่วนโด่งเหรอ อืดอยู่นะ นู่นยี่หวา ความถ้วยอีกแล้วโอ้โห ยี่หวา
หมด เดี๋ยวต้องเก็บด้วยนะน่ะ
อืมปล่อยให้มันกินไปก่อน ชอบความถ้วย ส้มตำกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้ดูสิ มานี่เร็ว เร็วเร็ว
จะเดินไปเอาแพมเพิร์สที่รถด้วย
เก็บกินให้หมดนะยี่หวานะ
ไม่เดินแล้วเยี่ยโคตรไข่เลย
เธอกินเลปะน่ะ ฮะ
เสร็จแล้วจ้า อาหารกลางวันของเรา ส้มตำ ผัดเส้นหมี่แล้วก็คอหมูย่างเนาะ ดูเครื่องดื่มเรานะ ตอนนี้คนแน่นแล้ว
เออพี่ดงลบหนึ่ง
ถึงห้องน้ำแล้วค่ะทุกคน เข้าไปดูห้องน้ำผู้หญิงกันนะว่ามีทั้งหมดกี่ห้อง มา นี่ค่ะทุกคนห้องน้ำผู้หญิง อันนี้จะเป็น อ่างล้างหน้าด้านนอกนะคะ อันนี้จะเป็นที่อ่างล้างหน้าเหมือนกัน โอ้ หรูหรามากทุกคน อันนี้จะเป็นที่อาบน้ำนะคะ มีทั้งหมด สิบห้อง อันนี้จะเป็น ชักโครกมีกระดาษทิชชู่ให้ด้วย มาเข้าห้องน้ำทั้งทีออกมาเจอวิวเลยค่ะ โอ้ สวยมาก ขนาดวิวหลังห้องน้ำนะยังสวยเลยอ่ะ
ในส่วนของซิงค์ล้างจานจะอยู่ตรงกลางระหว่างห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชายเนาะ
ใช่
ดูสิ
ตอนแรกเราก็หาอยู่ว่าอยู่ตรงไหน
เออ
มีสองฝั่งเลย
อย่างละกี่กี่นั่นอะห้าเหรอ
ห้า
ฝั่งละห้า
เออ แบบนี้ล้างเพียงพอเนาะ
เออ สะดวกสบายนะ
ใช่
ตรงนี้จะเป็นที่รับบัตรสลิปเวลาเข้ามาเนาะเอารถมาลงของ จอดได้หนึ่งชั่วโมง ตรงแถวแถวห้องน้ำทางเข้าตรงเนี้ย จะมีเจ้าหน้าที่แจกสลิปอยู่
นี่ยังไม่ได้เข้าไปร้านกาแฟ
เข้ามาแล้วเราก็ต้องจอดรถริมซ้ายได้ฝั่งเดียว แล้วก็เลือกลาน เลือกว่าจะลงของตรงไหนเนาะ
ใช่ค่ะ ร้านเยอะมาก เลือกเอาเลยทุกคนชอบวิวไหนเลือกเอาเลย
มีขายหมดเลยอ่ะทุกคนในส่วนของมินิมาร์ท
เธอดูน้ำแข็ง
น้ำแข็ง คือมาแล้วไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเลยอะหรือไม่ต้องหรือไม่ต้องซื้อมาจากบ้านก็ได้มาซื้อที่นี่เอา
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วค่ะทุกคน
ยังไง
มาดูพระอาทิตย์ตก
สวยมากเลยเนาะเออดูดิ
วิวสวยมาก
คนมาถ่ายกันเต็มเลย
อากาศดีด้วยนะ
อืม คือวิวเขาสวยจริงๆเนาะสมกับที่แบบ
เออมองไกลๆ
ทุกคนอยากมา คุ้มค่าเนาะสามร้อยห้าสิบบาท
ใช่ ดูโอเค
วิวสวย อืมแน่นมากอ่ะ
แน่นจริงแน่นมาก
ไม่เคยเห็นลานกางเต๊นท์ไหนแน่นขนาดนี้เลย
วันเสาร์ไง
ใช่ ดูสิ มันมีสองฝั่งเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
ปิดเลยปิดเลย ไม่เปิดแล้วเหรอ ไม่เปิดแล้วเหรอ เปิดรับลม
หกโมงครึ่งแล้ว ครัวเปิดแล้วค่ะ วันนี้มีอะไรกินคะ
ชาบู
ชาบู อืม
เตรียมของหมดแล้ว
อืม
แก้หนาวไหมคะทุกคน
ยี่สิบสามองศาเนาะตอนเนี้ย
ยังยังได้อยู่
อืม เราก็เตรียมตั้งเตากันเลยทันที อากาศเย็นๆแบบนี้เหมาะสำหรับการกินชาบู
ใช่แล้ว สดร้อนๆอยากซดอีกแล้วอ่ะ
ลุย เปิดขวดสิรออะไร <laughs> ลุย
ต้องมองตา เนี่ยเนี่ยชนผิดไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
Good morning เช้าวันที่สองของเรานะคะ อากาศเย็นมากตอนกลางคืน เมื่อคืนออกไปเข้าห้องน้ำมาประมาณตีห้า อากาศประมาณ สิบเจ็ดองศา เป็นการนอนเต็นท์ของเราที่ตื่นสายที่สุด ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งก็ประมาณสิบแปดองศา แนนยังไม่ตื่นเลย มาทุกข้าก่อนทุกข้าก่อนอ๋อหิวนะคะเอาเอาเอาดีๆทำดีๆทุกข้าดีๆทุกข้าเออครับอ่ะอ่ะอ่ะหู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  มาถึงก็สลัดเลย ยี่หว่ากินแครอท หนาวด้วย ตากแดด โอ้ยเออนั่นแหละกินแบบนั้นนั่นแหละ อุ้ยยี่หว่า
ตัวมึงจะตัวพองทำไม
มันเห็นโด่งอ่ะตัวพองเลย
ตาเทียบเลยนะ
ดูดิ
ไม่แย่งกินหรอกนะ
ยี่หว่าเลย
ว่ามียุงมีเห็ด
เออมีแค่ตัวต้นตัว
ตัวสองตัวหาเลยเพียบเลย
เร็วเร็ว
ไม่ได้ตกมันกินเอา
ยี่หว่าดู ทำตัวพองทำตัวพอง
แดงอ่ะ
หวงของกินค่ะ ตามสัญชาตญาณเขา
ดูไว้หน่อย
หวงของกินหวงที่อยู่อาศัยห่วงเจ้าของโด่งโด่งระวัง เหมือนจะกัดโด่งเลยอะ ดู
ตัวพอง
อุ๊ยอุ๊ย วาน
ไก่เหมือนฟอนต์นะกูก็กลัวมึงเหมือนกันนะ หน้าหน่อยกูอยู่ที่ขวาเนี่ย
หน้าไหม้ย่างแม่ครัว
อือหน้าไหม้แล้วเนี่ย
ทำอะไรกินคะ
เมนูเดิมเบอร์เกอร์
ไหน เบอร์เกอร์อีกแล้วจ้า อือหือ เบอร์เกอร์หมูนะคะ แล้วก็ข้าวต้มเหรอ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มไหน ข้าวต้มหมูเหมือนเดิม
ใช่เนี่ย
คืออาหารเช้า basic ของเรานะคะ อือหือ
ใส่ขิง
โอเค
ที่ว่านทำ
ตอนนี้ก็ แปดโมงแล้ว โอ้โห แดดเปรี้ยงมาก เริ่มทยอยเก็บของแล้วจ้า เก็บเต็นท์แล้ว
เก็บของเสร็จแล้วนะคะทุกคน ดูแดด
แดดร้อนมาก
ไหม้ไหม ไหม้ไหม
ไหม้มาก
<laughs> แต่มีลมนะแต่ร้อน
เออ กลางวันนี่ต้องรีบเก็บกันเลยเนี่ย
จบแล้วนะคะสำหรับทริปสองวันหนึ่งคืน เป็นไงบ้างพี่อุ๋ย
เอ่อ มีทั้งดีและไม่ดี
ใช
ไม่ดี่คือเก็บของ เหนื่อยมาก แล้วทุกคนแย่งรถเข็นกัน แล้วก็รถแออัดเข้ามาเก็บของเนาะ
ใช่แล้วอย่างเช่น
แล้วก็ห้องน้ำไม่เพียงพอกับจำนวนคน
อืม เมื่อคืนเรากำลังจะไปอาบน้ำตอนประมาณกี่โมงนะสี่ทุ่มกว่าไหม
สี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มอะ
น้ำไม่ไหลอ่ะ
น้ำไม่ไหล
ไม่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ
เออ อืม
อืม
คือจำนวนคนกับห้องน้ำมันไม่เพียงพออะ ที่นี่ลานเขาใหญ่จริงๆเนาะ
ใช่ใหญ่มากสองข้างอ่ะทุกคน
อืม สวยแล้วก็อากาศดี อากาศเย็น
ใช่
อ่า อันนี้ให้เลย
อันเนี้ยให้เลย
อืม ความสะดวกสบายติดแต่ตรงห้องน้ำอย่างเดียวเนาะ
ใช่ ใช่
เออ
เมื่อคืนเกือบไม่ได้อาบน้ำ
ใช่ เมื่อคืนเกือบไม่ได้อาบน้ำกันน่ะ
<laughs> เนี่ยค่ะทุกคนเขาก็กลับกันและ
ใช่
เก็บกันตั้งแต่เช้าแล้ว
เก็บอืม
แต่เราโอเอกันอยู่ไง
ใช่โอเอ
โอเคค่ะทุกคน ติดตามตอนต่อไปนะคะว่าเราจะไปกางเต็นท์กันที่ไหนนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณที่เข้ามาดูรับชมนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฮะ ครับ
นี่นะคะ รอคิวเอาของ เอ้ย เอารถมาขนของเนาะ โอ้ย ยาวอะ นี่นะคะทุกคน ดูสิ สิบเอ็ดโมงกว่าจะเที่ยงแล้ว รอต่อคิวเอารถเข้าไปขนของ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าร้านเลยค่ะ รอประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้ว คิวเยอะค่ะ กำลังทยอยไปละ ไม่แนะนำให้ของเยอะมานะคะเนี่ยมาเนี่ย เหนื่อยจริงอะไรจริงกลางที่นี่ แต่ถ้าวันธรรมดาก็โอเค แต่ถ้าวันเสาร์เนี่ยอย่าได้มาเลย เกินหนึ่งชั่วโมงคิด สามสิบนาทีและ สามสิบนาทีละร้อยบาท ทุกๆสามสิบนาทีคิดอัตราละร้อย อืม นี่นะคะกฎของที่นี่ค่ะ อ๋อ เอาไปบริจาค นี่นะคะจะมีเป็นสลิปอย่างนี้เลยค่ะ เหมือนโรงหนัง เอ้ย เหมือนเข้าห้างอะค่ะ ค่ะ นี่นะ เป็นอย่างนี้เข้าไป เกินหนึ่งชั่วโมงก็คิดตามเรทของเขาอะค่ะ สิบเอ็ดโมงยี่สิบเก้า